ขับรถเข้ามาในอำเภอภูเขียวครับแม่ตุกโทรมาเห็นบอกว่าลุงเราอยากกินหม่ำครับเราฝากซื้อหม่ำสามร้อยเอาหม่ำหมู ลุงกำชับมาอย่างดีเลยครับต้องซื้อหม่ำร้านยายคำที่เดียวครับลุงเราบ่กินร้านอื่นเลย มาจอดรถตรงบริเวณหน้าร้านนี่ครับร้านหม่ำยายคำเจ้าเก่าย่างเข้าไปเลยครับเนี่ยมองข้างหน้านี่ก็สิมีทั้งหม่ำหมูหม่ำเนื้อครับขายเสียละร้อยครับขายกันง่ายๆ สั่งแม่เราไปแล้วครับเอาหม่ำหมูสามสายสามร้อยเห็นหอยอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นกุนเชียงครับแม่เราก็เลือกหม่ำหมูมาให้สามสายแพ็คให้น้ำอย่างดีหม่ำร้านยายคำนะครับหอยโอนโตนเอ็นเตียนอยู่มีทั้งหม่ำหมูหม่ำเนื้อเส้นละร้อยครับพอเหลียวมาเบิ่งทางนี้มีส้มหมูกับไส้กรอกหมูครับผู้ใดอยากกินไส้กรอกกับส้มหมูก็เลือกได้เลย แม่เราที่แพ็คหม่ำหมูให้ผมเนี่ยบ่แม่นยายคำเลยครับเราเป็นลูกสะใภ้ยายคำแม่เราก็ถามผมว่ามาจากบ้านใดผมว่ามาจากบ้านดอนไก่เทือนมาจากทางบ้านเพชรปุ่นล่ะครับแม่เรารู้จักผมอีกครับยังถามผมอีกว่าแม่นคนที่เฮ็ดคลิปเลาะท่องเที่ยวในอำเภอภูเขียวบ้านเฮาบ่ผมก็ตอบแม่เราไปว่าแม่นครับนี่แหละครับสยามการเลาะกับฝากติดตามชมคลิปในเด้อครับคุณแม่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาในอำเภอภูเขียวอยากกินหม่ำหมูหม่ำเนื้อแซ่บๆแวะมาอุดหนุนนะครับร้านหม่ำยายคำร้านหม่ำในตำนานของอำเภอภูเขียวมื้อนี้ผมก็ได้อุดหนุนร้านหม่ำยายคำครับเป็นหม่ำหมูสามสายราคาสามร้อยพอซื้อหม่ำเสร็จก็จะได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับ